สวัสดีครับมื้อนี้มาเลาะโรงทาน
ทั้งผีสูงไหมจ้าทั้งผี
วัดบ้านหนองเม็กนะครับมื้อนี้เพิ่นสมโภชตอนเช้าๆเพิ่นก็ฉลองพระครูใหม่ครับผมบรรยากาศอ๋อโรงทานข้าวจี
เป็นเขาจีขึ้นไงค่ะ
กึมใหญ่บ่นี่โอ้อยู่ใกล้ๆกันนี่แหละเนาะ
ค่ะ
โอ้มาเลาะโรงทานครับมื้อนี้ อันไหนล่ะ
ได้หรอ ได้ของยายล่าดิ
จะหัวเราะเนี่ยจักหน่อยนะครับมื้อนี้
ยายล่าดิ
โอ้ท่านนี่ฮ้อนเนี่ยจักหน่อยครับผม ร้อนร้อนร้อน
หลายอยู่เด้ หลายอยู่บ้านเฮาหลาย
มันสิไปเลาะโรงทาน โอ้ อิหยังไม่ไงเพิ่นว่าหยัง อัน
ไปหามาแล้ว
โอ้มีปลักแล้วบ่คือเป็นแต่เสียบเย็นแท้เนาะพัดลมนี่เนาะ
โอ้บ่ได้เสียบ
ไปเสียบไฟเสียเนาะ
ค่ะอันนี้เบื้องหลังค่ะ
ข่อยมาถ่ายคลิปเลย
คืบใหญ่
ข้าวจีครับข้าวจีโอ้ มันมาแต่ขึ้มใหญ่ครับ
จี้แซ่บจ้า
ข้าวจีเสียบ แม่นบ่เนาะข้าวจีเสียบ มาเราลงท่านน้ำครับ สิเป็นลงท่าน เอาได้หยังล่ะ
น้ำเต้าหู้ค่ะ
เต้าหู้บ่
เอาได้ค่ะกินได้ค่ะ แม่แล้วสิตัดปากมันออกจังหน่อยมีมีดบ่ มันสิปิดบ่ได้
บ่กับบ่ปิด
บ่แล้วเราสิปิดดี
มาลงท่านเต้าหู้ครับผม
ที่กอง
โอ้เต้าหู้เย็นครับหวานเจี๊ยบ
ขึ้นแต่20 บาท
โอ้ก็ดีแท้
หลังจากนั้น
โอ้ข้าวจีลงท่านข้างๆกันนี่ละ
เรียบร้อย รับประทานอาหารที่
โอ้ไม่ออกกำลังมากครับผม
แล้วก็
บรรยากาศ
มาต่อยอดเตือนใจ
แม่นึกว่าข่อยมีแต่ข่อยผู้เดียว
ทบทุนบูรณะวัดวาอารามของเราเด้อ ตามกำลังศรัทธา สวัสดีครับสวัสดีท่านนายกสวัสดีพ่อกำนันสวัสดีคุณ
โอ้มีฮ้อนกับเย็นปาดจีโต้
ทั้งเย็นค่ะ
โอ้คักขนาดเลยวะ
เด้อ
มาแต่ใส่เนาะ
ผู้ข่าวว่า
มาแต่อำนาจค่ะ
โอ้คุณมาแต่อำนาจเปิดกับว่าทางอำนาจด้วยกันล่ะ เพราะว่าโคตรอำนาจด้วยครับนี่
มาวันนี้ได้
บรรยากาศครับผมวันนี้มันไม่ให้ลงท่านครับ
มหากุศลครับพวกเราได้มาสวดพุทธคุณธรรมบุญร่วมกันวัน
พ่อพามยังกับไปซื้อพ่อพามสีพรบอกเพิ่นขึ้นเพิ่นกำลังขึ้นหานครับตอนนี้พ่อพาม
เพียงใจ
เบิ่งบรรยากาศครับ
ตามกำลังศรัทธาได้เลยแต่ตอนนี้กำลังจัดสถานที่อยู่
โอ้ห่อนแห้งครับวันนี้
จัดสถานที่อยู่นะครับท่านใดที่มาแล้วอยากจะ
ร้อนครับร้อนกินเย็นๆครับร้อนๆเพิ่นบ่เอาเพิ่นเอาเย็นๆครับช่วงนี้
ตอนนี้ฮ้อนค่ะแม่ตอนนี้
ผู้และครูบาอาจารย์เนาะเอาบาตรมานะ
อันยังลงท่านยัง
แล้วก็เอาสมุดมาพอ
ลงท่านเขาจีครับผม
ปัจจัยที่อยู่ที่ด้านโน้นนะครับเอามาตรงนี้ให้
ลงท่านอย่างนี้
เรา ได้ร่วมบริจาค ตามกำลังศรัทธา
โอ้ข้าวเหนียว
แม่เด้อ
หมูทอด
อันทรัพย์สินดินมันทั้งบ้านช่องอีกเงินทองไหลหลากมหาศาลเป็น
บรรยากาศครับ
ให้เลยให้เลย
สมบัติของตัวเป็นชั่วการอีกไม่นานก็
โอ้
ข้าวจีร้อนๆจ้าข้าวจีร้อน
จากไปชั่ววันไปแก่ความดีความสัตย์ซึ่งความแท้ซึ่งตรงเหตุใดดังไม่
เตามาหน่อยผลเนาะ <laughs> มันเบียดกันนะ
หายจะกระจุกอยู่แน่แต่ความทุกข์ตัวใจความดียังอยู่เชิดชูคน
<laughs> บรรยากาศโอ้ข้าวจี้ทั้งหมดก็เป็นไม้โอ้ตะ หลายแห้งครับมื้อนี้ โอ้
อาจจะไม่ดีไม่ทำดีไม่มีมาก
บรรยากาศ โรงทานครับ
อายุจะขันไม่ทำข้าขันหออย่าได้มีตั้ง
เพิ่นกำลังขนน้ำมาครับผม เป็นน้ำส้มครับผม
ในดีลาดีรออายุจะขอรอแต่ดีไม่มีเลยอันบังเกิดแก่
เป็นตาหนักเนี่ย เบิ่งบรรยากาศโรงทานครับอาจสิบ่หลายแต่ว่าอุ่นใจครับมื้อนี้ โรงทานข้าวจี้หลายกว่าหมู่ครับมื้อนี้
ๆสวัสดีค่ะโรงทานข้าวจี่สมุนไพร
โอ้นึกว่าสิว่าโรงทานข้าวจี้
โรงทานข้าวจี่สมุนไพรค่ะอร่อยอร่อยค่ะมีแจ่วค่ะ
ลงท่านกับจีจ้า น้ำกันจ้า
แม่นบ่ล่ะ
สวัสดีค่ะ
อันโรงทานข้าวจี้เขาเราฟังอันนี้กับข้าวจี้ทั้งหมดกับข้าวจี้ครับ
จ้าคนละบ้านจ้า
เอากับบ้านเดียวกันล่ะไทยอำนาจอยู่เด้
<laughs> จะอยู่คนละบ้าน
ไทยอำนาจที่กันครับไทยอำนาจที่กัน แต่คนละหมู่บ้านได้ซื้อครับผม
สาธุค่ะคุณแม่
<laughs> วันนี้เมื่อขออนุญาตถ่ายคลิปครับผมวันนี้ โอ้อันซ่อนเขาจี้โบกนี่ไหม โอ้ กูจี้ขึ้นเป็นตะหอนแท้
เอา ห่อนจะเนาะ
บ่เว้าหยอกก็บ่ได้หัวเนาะ
ไผสิว่ามันเย็นเนาะ
บ่เว้าก็บ่ได้หัวเด้
เอ้ยจังซี่ล่ะ
นะครับท่านใดที่มาแล้ว
จังซั่นตัวคันมาเอาบุญมัน
โอ้บรรยากาศครับผม
ก็เชิญเลยนะครับอยู่
ก็ม่วนโลดแล้วเนาะ
แม่นอยู่ดอก <coughs> มาเอาบุญครับมื้อนี้
ที่กองอำนวยการชั่วคราวอยู่ด้านหน้า อยู่ท่านไหนอยากจะมา
จ้า
เพิ่นมาตั้งแต่เที่ยงหมดเด้แต่บ่าย 3 หมดเด้นี่
ร่วมบุญบริจาคของก็เชิญทางด้านในนะครับอยู่ที่ช่วงบวงสรวงอยู่ที่
เอาบุญเขาจี้ติ
ธรรมา
บรรยากาศครับผม
ทางนี้นะคะ
มันติดไฟแล้วตัวนี้
บูชาคุณใดที่มาแล้ว
ยังล่ะ
ก็หาจับจองมองหาที่นั่งเรียบร้อยขอร่วมใจเจ้า
ฮะ ไปยัง
พันลงวันที่เพิ่นคือว่า 16 17 18 มื้อใดกันแน่
ภาพเจ้างานเจ้าทางบริจาคซึ่งมีจำนวนมากในวันนี้สมหวังสมใจความสุขสวัสดิ์พัฒนีพล
สมโพธิ 16 16เว้ยไปเห็นกันอีกแล้วไปเห็นกันอีกแล้ว 16
ได้ผลอันพอใจ
จ้า
16
แต่ท่านปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดขอให้ได้
16 17 18 ค่ะว่า
อันคือฉลองมันฉลองสุอุโบสถศาลาไหม
สมปรารถนาขอท่านมีเจตจำนง
นั่นละมื้อใดแท้มื้อสมโพธิ
ประสงค์สิ่งหนึ่งประการใดขอให้ได้ดัง
สมโพธิ 16
จ้าแม่สิได้ไปถูก
มโนธรรมโปรดให้หลงพระบาท
บ่
บาทมื้อหนึงผัดว่า 23
สาธุอุทิศชื่อของท่านที่ได้มา
เข้าสามมันจะใส่ละ
23จังไดเพิ่นมาประกาศบางแรกหันฮอดเฮือน
ทำบุญของท่านเราวันนี้โดยร่วมกันอย่างมุ่งมั่นประสงค์อะไร
16 สมโพธิ 16
16เลยแม่
16 มีนา
ปัจจัยสี่โลกหน้า
เจอกันอีกเหมือนเดิม
ขอให้บุญนั้นนำพาท่านขึ้นไปสู่โลกสวรรค์นั้นเป็นแดนศักดิ์สิทธิ์
จ้า ข่าวแน่ล่ะมี
บรรยากาศ
สันตั้งวางใจ
ทางใดก็ได้
ขึ้นชื่อว่างูภัยทุกสิ่งสารพัดศัตรู
บรรยากาศโอ้นี่เพิ่นเปิดโรงทานล่ะ
สามปันแน่สาม
ปัจจมิตรทั้งมวลอย่าได้มีแก่ท่านให้ใจบุญทั้งหลาย
จ้าเอาร่วมกัน
เพิ่นให้แต่แฝดเพิ่นบ่ให้สาม
อันมีของให้มีเลิศเหลือรัตนตรัย
มองบรรยากาศโรงทานครับผมโอ้
สามประการจงมาคุ้มครองป้องกันอันตราย
นี่แหละครับเต็ม
อย่าได้มาต้องกายใจกันกลัวมวลกายาของท่าน ทั้งหลายได้เนาะนะครับก็เชิญลงทะเบียนเลยนะคะ
โอ้บ่ได้โทรศัพท์มานำ โอ้
เชิญลงทะเบียนบูชาดอกไม้ธูปเทียน
กวดน้ำน้ำส้ม อันนี้โรงทานเจ
นะครับเป็นว่า 20 บาทนะครับ20บาทเนาะ
เจ เจ เจเจยังล่ะจำบ่ได้
คุณตาคุณยายที่มาในวันนี้ขอบคุณโรงทานทุกท่านเนาะ
โอ้มันมาลงทานบ่ โอ้อย่าเตะสายไฟเด้อ
ขอบคุณโรงทานทุกท่านที่ได้มาร่วม
มาบุกด้านหลังครับวันนี้
ตั้งโรงทานวันนี้ คุณตาคุณยายที่มาแล้วก็ลงทะเบียนนะครับบอกแม่เจ้าธรณีเจ้าที่เจ้าฐานเจ้าวัดเจ้าวา
อันนี้ข้าวจี้ครับผม มาเลาะลงท่านครับ
ว่าเราได้มาร่วมสมโภชพระประธาน
เป็นตะหอนแท้
ฉลองพระพุทธบาทในวันนี้เนาะ
หอดอยู่จ้า อยู่กับไฟมันก็อยากหอนธรรมดา
คุณตาคุณยายที่มาแล้วนะครับก็ลง
หอนแล้ว
ฮ้อนก็ย่าเราว่าจะได้บุญจ้า
ทะเบียนที่
เอาอิ่มใจได้เห็นหน้ากันเนาะ
กองบริการนะครับชั่วคราว
วันนี้มาเลาะลงท่าน
นะครับคุณพ่อคุณแม่ที่มาแล้วปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใด
มันน้องเมฆครับผม
ขอให้ได้สมประสงค์บ้านเรือนท่านมีเจตจำนงประสงค์สิ่งหนึ่งประการใดขอให้ได้ดังมโนสำนึก
มีการเปลี่ยนใจพร้อม ตรงบรรยากาศครับผม กำลังคำ จะ6 โมงแล้วครับผม
เย็นแล้วค่ะเด้อ
ไปใส่น้ำแข็งเอา
เฮ็ดน้ำข้าเจ้าอยู่หัน
นะครับที่มาแล้วก็ลงทะเบียนด้านหน้านะครับหลังจากนั้นก็
อยู่กับโรงทาน
ลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยแล้วใน
จ้า
ที่บ้าน
คืนนี้ก็จะเอารายชื่อ
อยู่ในบ้านบ้านน้องให้จ้า
น้องให้เด้
ที่มา
น้องให้ใหญ่จ้า
ร่วมสวดมนต์อยู่ที่โต๊ะ
บ่เดี๋ยวให้น้องให้หน่อย
น้องให้ใหญ่จ้า
บวงสรวงนะครับ ท่านไปลงรายชื่อก่อน
ทั้งเสนาไงเนาะ
จ้าทั้งบัดคึมไปบัดคึมนี่จ้าไปบัดคึมไปอันนี้จ้า
เทพเทวดาแม่เจ้าธรณีเจ้าที่เจ้าฐานเจ้าวัดเจ้าวา
มันขึ้นบ่
จ้า
พวกเราที่มา
ยังล่ะ
ปกปักคุ้มครองพวกเราที่มาในวันนี้นะครับคุณตาคุณยาย
อ๋อเพิ่นเอาโรงทาน มาเพื่อกัน บรรยากาศโรงทานน้ำโคก
เนาะ บทที่พรามตามประมวลนั้นเยี่ยมมากคุณเอ่ยปากสมสรรสรรเสริญได้รักษาศาสนจักรให้เจริญเป็นหัวเดชพุทธศาสนาด้วยตนโปรดสนใจฝันใฝ่ในธรรมะวิริยะความเพียร
เฮ็ดแต่ของจีก่อน
ยังเจียวยังนี่
ฝึกฝนสร้างคุณงามความดีอุทิศตน
โอ้เจียวขานึกว่าเจียวแมงดา
ให้เป็นคนสว่างในทางธรรมบวชชีพราหมณ์ล้างใจใสสะอาด
ดูบรรยากาศ
อย่าประมาทหรือไปใจตลอดให้ระวังให้เราห้ามพวกมารมันจะทำให้จิตท่านพังทลายชีวิตพุทโธเป็นที่ตั้งความสุข
โรงทาน ขออนุญาตบุกหลังครับบุกหลัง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  ขอยางว่าเบิ่งก็ซื้อเด้อ
ที่จิตไว้ในใจหมายสังโฆห้องนอนหน้าเป็นใจตาย
โอ้ โอ้ ยังล่ะ
ทำทั้งหลายย่อมรักษาความคุ้มครองเออ
ข้าวจี้ข้าวจี้เฮ็ดด้วยมือ
นะครับ
<laughs> เธอจะได้เป็นรูปเป็นร่าง <laughs> ที่พูด
การที่แก่เป็นใจของแต่เราพุทธเจ้าตรัสไว้ในคำสอนเกิดแล้วแก่เจ็บ
บรรยากาศครับโรงทานข้าวจี้โอ้ข้าวจี้
มีขั้นตอนมาที่ความที่สัพเพพันไป
เหลืองไอ้หุยเลยครับ มันคือคนละสี
จะเป็นคนดีมีศักดิ์ศรีความตาย
คนละสีอันหนึ่งมันอันหนึ่งบักอื้อ
เอาคนละแบบบ่
นี้จะไม่เป็นคนกันได
โอ
อยู่
จาก
้
เดียวกันนั่นล่ะ
สักเรียนที่อยู่
อันหนึ่งมัน
มื้ออื่นสิจี้ใส่ล่างไว้
ภายใน ถึงไปได้มร
ฮะ
มื้ออื่นยังสิมือสิจี้ไว้ใส่ล่างไว้ไปคัดใส่บาทมื้ออื่น
ณังสังขาราชาติที่เป็นการต้องตายสิ้น
โอ้ใส่บาตรมืออื่นโอ้
ต้องดับสิ้นด้วยการ
บ่ทันได้ทาด
พอได้อยู่บ่เนาะ
ตั้งใจอาศัยกรรมตนของตัวเอง
แม่ซี่ซะก่อน
โอ้
เสียเวลา ฝึกตั้งหน้าทำตนเป็นคนดี
บรรยากาศครับผมเมืองเฮ็ดข้าวจี ง่ายๆครับ
ดีในวันที่ มีประโยชน์จะรุ่งโรจน์อนาคตหากคนสมศรีอย่าทำชั่วหมองมัวตัวไม่ด
หลายอัน มีไงเพิ่นมานั่งีอ๋อ
อย่าปีแก่ตนคนประนามใคร
เพิ่นมาเอาบุญคือกัน
มาบุญ
ทั้งเลยกันทีเดียว
สบายจ้ะ
เออ
ไม่ตั้งใจจะได้มาจากไหนหอบไปกันวัดปี
ให้กำลังใจสาธุ
เอาขอบคุณพี่น้องบ้านใกล้บ้านไกลที่มาร่วมงานวันนี้
ทุกคนมื้อนี้มาเอาบุญครับผมมื้อนี้ มาด้วยใจครับผม
นะครับแล้วก็ท่านไหนอยากจะร่วมบริจาคเชิญใจก็เชิญนะ
ไปรอลงทานครับเรื่อยๆครับผมมื้อนี้
ตามกำลังศรัทธาแม่เด้อ ผู้คนมาช่วงจากใดบอกที่ดอกใจดอกงามนอนหลับกันน้ำนมอย่านอนเอาเงินล้าน อาชีพบรรเทาพวกน้ำตาที่เดือดไม่มีคนบางที่เกิดบางที่นี้เป็นบริเสมอได้
เบิดละ โอ้
บางคนนอนทุกแดงเขียนด้วยหัวเองบางคนเป็นพระเจ้า
สาธุ วันนี้มาเอาบุญครับผมบุญใหญ่ครับผม
นอนเอาบาทก็ได้พระใจเอาบาทก็ได้บางทีท่านที่เอาใจเงินอยู่
พี่น้องบ้านน้องเมฆมาเอาบุญครับ
นั่งพอใจนั่ง เอาบาทมา
มาเอาบุญอ๋อลงทานกำลังแจกกันสิเบิดละ
ที่คุณตามาด้วยเขียนรายชื่อรายนามนะ คุณตาคุณยายที่มาร่วมบริจาคนะครับวันนี้นะครับเจ้าหน้าที่ลูกหลานถือบาทมานั่งเด้อมาใจเงินอยู่น้ำโมในสีม่อนคุณนะ
ลงทานน้ำครับผม
บนโต๊ะบวงสรวงสิ นะครับ ไม้สวรรค์ของคุณแม่นะครับของ
โอ้ทั้งหมดคือหงว่ายังเนาะทั้งหมด
บอก โอ้
แม่นบ่
นาย
สาธุ
อมรศักดิ์
อันดับ4บ่
นะครับนายอมรศักดิ์นายเกตจรานะครับ บรหาร
มาเอาบุญครับวันนี้
มาดูท่านไหนที่มาร่วมบริจาคที่นะครับ
แจกข้าวเดียวก็เบิดแล้ว
อมรศักดิ์ นายเกตจรานะครับเป็นเจ้าภาพมาสาธุเด้อเจ้าหน้าที่ลูกหลานนะครับเจ้าหน้าที่
วันนี้เรามาอยู่โรงทาน เจยังล่ะ เอิ้นเจยังบ่
บ้านเรานะครับเอาบาตรมาใส่โรงด้วยนะครับเอาบาตรมาใส่โรงทานด้วย
เจ๊แพร เจ๊แพรมื้อเช้าเอาคลิปเพิ่นลงยังครับมื้อเช้าลง
นะครับ
YouTube
มาหนึ่งคน
บรรยากาศครับผม
เด้อเอามาเขียนชื่อ
โอ้ ใกล้สิเบิดแล้วครับผม
หมดไปแล้วอย่างหนึ่ง
อย่างที่สองครับผมโอ้
นะครับ แต่ตอนนี้
บรรยากาศอาจจะฮ้อนแหน่จักหน่อยครับผม
คุณแม่มารอแล้วอยากจะบริจาคนะเอาบาตรมาก่อนครับเอาบาตรมาก่อนแล้วก็เป็นไปได้ก็ให้เอาสมุดมาเขียนชื่อด้วยนะคะอยู่ที่กองอำนวยการเขียนว่าทางเกินใจแต่ก็มาขอบคุณท่าน
ได้คลิปลงอีกแล้ววันนี้
ได้ ก็ตรงนี้เอาไว้ก่อนเดี๋ยวจะให้ของคุณท่านที่มาบริจาคให้บริจาคกันด้วยกัน จ้าท่านไหนมาจาก
บรรยากาศครับผมอาจจะฮ้อนฮ้อนว่ามันฮ้อนนะฮ้อนเตาไฟ
ฮอดเตาไฟ
บาทมา
อยู่ข้าง
พระอาจารย์เรามาพริกเราบังอยู่ป่ะจ้า
มาเขียนชื่อ
อยู่ข้างยังก็ลงทานเขาจี้ครับผมวันนี้โอ้ยใกล้สิเบิดล่ะถ้าพุ่นก็เบิดแน่ล่ะครับผม
นะ ที่กอง บาทมา
บ่ได้เฮ็ดเป็นหลายหวดเขา
เงินท่านใดท่านที่
มื้อนี้หลายบ่
จักเท่าใดหลาย
ใจต้องนำบาทร่วม
โอ้
เป็น
บริจาค
สอด
20 คุณได้จ้า
เนาะ
บ่นึกว่าสอดแจ้ง
นะครับขอบคุณญาติโยม
ถ้าแจ้งก็มีอีกจ้า
โอ้
แล้วก็ไปใส่บาตร
ที่คณะกรรมการเจ้า
หลายรอบหลายรอบ
หลายรอบจ้า
หน้าที่คณะกรรมการเนาะ
วันนี้มาบุญคักๆเลยครับวันนี้
จ้าเอาบุญเต็ม
ประกอบกัน
มีมือเดียวครับ
จ้า
เนาะ
ปีละเทื่อเท่านั้นละ
หลวงปู่หรือ
แม่นจ้า
หลวงเนน
บรรยากาศครับผม
นะไม่ใช่หลวงปู่หลวงเนนยังไม่มีบาทเลยครับยังไม่มีบาท
อันนี้ก็ลงท่านเจแพ้วครับ
ยังไม่มีบาทเลย
เจ้าสร้างนะจ้าเห็นถือกระสร้างเอาสร้างเอาเอาจ้า
ทีมงานไฟครับ ทีมงานไฟก็กินน้ำเหมือนกัน
จ้า ยังไม่มีบาทนะครับยังไม่มีบาทเลยนะครับหลวงพ่ออะไรก็นั่งอยู่นะครับ
แม่ <laughs> บรรยากาศวันนี้ครับผม อันนี้หลังช็อตครับผม
ค่ะเบื้องหลังค่ะ
เบื้องหลัง
เบื้องหลังเขาจี
มาหลอด ขังละเทียยังล่ะขอจี
ค่ะไปเอา
ของพ่อ
บรรยากาศ
จากไป
โอ้ยวันนี้มารอลงท่านอาจสิวุ่นวายในจังหน่อย
พ่ อวิรัตปัญญาสายนะครับได้บริจาคไป200
<coughs> เอาไว้ท่านเบิร์ดอยู่
บาทแล้วพอวิรัตปัญญาสายของคุณแม่เด้อ
วันนี้มีความสุขครับผมวันนี้มาเอาบุญ
นะครับตอนนี้ คณะกรรมการก็ให้ไปอยู่ที่
บัตรขบกล้องกระทายอยู่ครับแต่ทายบ่หลาย
โต๊ะ
<laughs> แต่ละบ้านมากก็สิมาทายแบบนี้แล้วครับผม
พ่อวิรัตปัญญาสายนะครับ
เพราะว่าเขามากับเครื่องเสียงครับผมแล้วต้องมาถ่ายคลิปโปรโมทงานพร้อม โอ้ยทั้งพี่คือบ่ค่อยมีคนบันได <coughs> บอกไงหมายถึงว่าลงท่านเนี่ยไหมบ่ค่อยมีคนสนอกว่า <laughs> คนไปทั้งพุ่นเบิด
อาจารย์
โอ้เดี๋ยวเขาเจ้าก็มาดอกโอ้ บรรยากาศครับผม โง่มากเหมือนเก่า
อาจารย์ฉันไหนบ่คะ
บ่ฉัน หลับหัวเสียหลัง <laughs> วันนี้มาอาบุญครับผมอาจสิเว้าหยอกไปแน่ บรรยากาศ
แม่ยิบค่ะขึ้นค่ะ
หยิบเอาเลยค่ะ มีห่อนกับเย็น
เนี่ย
แบบเย็นจะหวานกว่าแบบร้อนเด้อค่ะ
เลยค่ะ
เอากระหวานแล้วเนาะ <laughs> มาเอาบุญครับมาหยอก เพิ่นมาเห็นโรงทาน เอ้าท่านนี่ก็แจกนมนะ เพิ่นแจกนมครับ ฟังอ่ะแจกน้ำส้มฟังนี่แจกนม แจกกับคนละฟัง โรงทานเยอะครับวันนี้เยอะ <laughs> ว่าเยอะดอกแต่ว่า ของเยอะครับผม โอ้มีพัดลมพร้อมพัดลมส่วนตัว มีโอมันตีนพร้อม <laughs> โอ้โรงทานนี่ขายดีครับผม ขายดีครับ
ตอนนี้ก็มาอยู่ที่กองอำนวยการนะครับคุณพ่อพันกัญญาสาย มาเป็นเจ้าภาพมาอีกก็200 บาทนะครับพ่อพันกัญญาสาย ปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดขอให้ได้สมประสงค์มั่นอย่างท่านมีเจตจำนง
บรรยากาศลงท่านครับ
ประสงค์สิ่งหนึ่งประการใดขอให้ได้ดังมโนสำนึกเนาะมาแล้ว
คำแล้วคำแล้ว
คิดไง คิดไงค่ะ นะครับท่านไหน อยากจะต่อยอดเทียนชัยก็ ร่วมบริจาคเลยนะคะ ตามกำลังศรัทธาเด้อแม่เด้
โอ้ใส่กันเป็นส่วนๆพร้อม
อ นะ
ใส่ตัวอันเดียวรวมกันครับผม
แค่เอาสามไม้เอาสาม นี่ไงนี่ไงเนี่ย ค่ะ
เสียบแล้วเนาะพอได้เสียมอยู่
นะ มีพี่น้องที่มาแล้ว
บรรยากาศครับผม <laughs> เบ้าหยอก
สวัสดีค่ะ
เบ้าหยอกไม่ออก
ทุกท่านทุกคนนะครับที่มาแล้วร่วมบริจาค
เอ๊ะแสบข้าวจี้แสบมาเด้อมาเด้
เป็นเจ้าภาพร่วมกันปรารถนา
พี่เด้อข้าวจี้พี่เด้อข้าวจี้
ลงทะเบียนก็
ข้าวจี้ข้าวจี้ข้าวจี้
เริ่มต้นแต่ 20 บาท
อันนี้คนจี้ครับผม
เริ่มต้นแต่ 20 บาทนะครับลงทะเบียน
อาจจะห่อน <laughs> ห่อนไฟเด้อพี่น้อง
ขอแจ้งเจ้าบารมีเจ้าที่เจ้าฐานเจ้าวัดเจ้าวา
ห่อนไฟโอ้ถ่ายอีกลงท่านหนึ่งก่อนเพิ่นกำลังมาให้
ของเราที่ได้มาร่วมกันในวันนี้นะครับท่านบริจาคไปแล้ว
แอมแปะทั้งนี้เนี่ย มาถ่ายลงท่านครับ
ปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดขอให้ได้สมประสงค์เด้อท่านท่านมีเจตจำนง
ถ่ายตอนนี้เขาแล้วจังเสียบ
ประสงค์สิ่งหนึ่งประการใดขอให้ได้ดังมโนสำนึกนะคะ คุณตาคุณยายที่มาแล้ว
<laughs> บรรยากาศครับผม
ปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใด
มาอยู่ไกลไม่ออก
ขอให้ได้สมประสงค์มั่นอย่างท่านมีเจตจำนงประสงค์สิ่งหนึ่งประการใด
ห่อนเนี่ยจักหน่อย ก็อยู่ไก่ไฟครับ กำลังอากาศกำลังดี
ขอให้ได้ดังมโนสำนึก
แห้งห่อนดี
ทำอะไรคุณแม่จ๋า
ตำบักหุ่งกับอัน
ร่วมบริจาคลงทะเบียนบอกอ่ะลงทะเบียนลงทะเบียน
เป็นลงท่านอย่างน้องพี่
เนี่ยเมืองทีมงาน
ลงทะเบียนนะคะ
มันเบิด
ถ่ายคลิปถ่ายคลิปครับผม
ลงทะเบียนท่านไหนยังบริจาคต่อยอดเทียนใจก็เชิญนะคะ
ลงทานข้าวจี
จ้า
ห่อนเวิร์ด
ข้าวจี่แซ่บ
เราบริจาคต่อยอดเทียนใจก็เชิญ
เสียบมันขึ้นไง ขึ้นไงครับผม
ตามกำลังศรัทธา
จะอยู่ทางไหนแหละบ่เคยไปดอก
นะคุณตาคุณยายมาแล้ว
บ้านหลวงพี่บอย
เป็น หน่อไม้สวรรค์นะครับหน่อไม้สวรรค์สาม
อ๋อ
จักหลวงพี่บอยอยู่บ่
ไม้
บ่เคยได้ยินชื่อ
เอาเรามาซอยงานอยู่นี่เด้
หูจักแต่หน้าตาบ่ได้ยินชื่อ
หน่อไม้สวรรค์สามไม้นะครับใช้สมองขึ้นนะคะ
โอ้เพิ่นจะกินข้าวล่ะข้างหลัง
สาธุอนุโมทนาบุญกับขอบคุณญาติโยมนะ
อันนี้หลังแคมป์ เรามาเลาะโรงทานครับ
คุณพ่อคุณแม่มาแล้ว นะครับคุณตาคุณยายครับป้อนอัน
อันนี้โรงทานอย่างน้อยนี่ โรงทานข้าวต้มบ่
ท่านแล้วแล้วกัน รีบเต้นเลี้ยวไว้ในเล็กน้อย
โรงทานข้าวต้มบ่นี่
แม่นครับ
โอ้ ให้ทานนี่เด้อ
อาจารย์เอ้ยมันมองเป็นภาพแบบเสียงมันหย่อนเพื่ออาจารย์บางเสียงมันหย่อนเนาะ ผู้ว่าวิธีว่าได้ยินนะ บอกวิธีว่าได้ยิน เอาขอบคุณพี่น้องที่มาแล้วลงทะเบียนค่ะ
บรรยากาศโรงทานครับ โรงทานข้าวต้ม
ลงทะเบียนนะครับ
<laughs>
เป็นเจ้าภาพเทียนชัย
ฮะ
หลวงพ่อคือเอาหลวงพี่คือหาจีนะครับ
ตามกำลังศรัทธานะครับเป็นเจ้าภาพเจ้างานเจ้าทานบริจาคซึ่งมีจำนวนมากในวันนี้
หาจีแนวไหนอีก บรรยากาศ
จงประสบแต่ความสุขสวัสดิ์พัฒน์มงคลได้ผลอันพอใจ ถ้าปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดขอให้ได้สมประสงค์มากอย่างท่านเป็นเจตจำนง
อันนี้เครื่องปรุง เอามีขนมพร้อม ขนมน่าจะเป็นแนวอาหารเสริม
ประสงค์สิ่งหนึ่งประการใดขอให้ได้ดั บำรุงกันเมื่อขอให้โยมเข้ามาบารมีที่ของท่านที่ให้มา
โอ้ลงท่านน้ำขายดีแท้ ข้าวต้มข้าวต้มข้าวต้ม
ทำบุญวันนี้โดยทั่วกันความว่าท่านจากขันทางไรไปสู่โลกหน้า
<laughs> ข่อยมาถ่ายดิซื้อเด้อ
ขอให้บุญจงนำพาท่านที่ไปสู่โลกสวรรค์นั้นเป็นแดนประเทศกันสักรานใจ
<laughs> ลงท่านข้าวต้มครับผมมารอลงท่าน
ขึ้นชื่อว่าโบภัยไข้เจ็บตลอดทั้งจำนวน
โอ้ไม่ออกขึ้นหลายเถอะทั้งพี่ <laughs> ไม่ออกหลายพะโล
นะครับที่มาแล้ว
มามือนี้มาเลาะกวนไม่ออกครับผม
ที่ลงทะเบียนเจ้าค่ะ ลงทะเบียนอยู่ที่เต็นท์ชั่วคราวกองอำนวยการนะครับกองอำนวยการชั่วคราว
มือนี้ไม่ออกหลายครับมือนี้มาเอาบุญ
ท่านไหนที่มาแล้วของแม่เจ้าธรณีเจ้าที่เจ้าฐานเจ้าวัดเจ้าวา สา
ระวังมันใหม่เด้
ธุ อนุโมทนาบุญนะขอบคุณญาติโยม
<laughs> มือนี้มากวนครับผมมือนี้
ที่มาในวันนี้
<laughs> บรรยากาศโอ้ไฟแห้งครับไฟแห้งใหม่แล้วครับเริ่มใหม่ละ โอ้ใหม่เด้นี่ <laughs> ขออนุญาตมากวนได้มือนี้ บรรยากาศครับอันนี้เป็นเฮ็ดกาแฟ
อัน บ่มีโอนกินน้ำหมดละ
โอ้ตีนเบิร์ดคือ โอ้ตีนเบิร์ดโอ้ตีนใครดีกว่ากาแฟ
บ่ที่เอาสมกับกาแฟ
ห่วยสมกันไหนสมอ สูตรได้เนาะนี่เนาะ
คือ
นี่ครับโอ้มันนี่ผู้มากับไฟครับ <laughs> บรรยากาศครับ มันบ่ใหม่ดอก <laughs> กาแฟแรกเนี่ยมันนี่ ไฟแรงครับไฟแรง
กับบัดนี่เลย
ฮะ
อยู่กับบัดนี่บ่
บ่ข่อยมาแตะลือ
เสร็จแล้วรายชื่อรายนามของท่านก็
บรรยากาศลงท่านเป็น
จะได้เอามาสวดให้ฉลองอีกนะครับ
คำสั่งบอ <laughs> เอินยากจังเลยจังหน่อย
ของแม่เจ้าธรณีเจ้าที่เจ้า
บ่เคยไปนะครับผม
ค่ะตำบลน้ำปีก
ฐานเจ้าวัดเจ้าบา
อ๋อ
เอาแนวข้างในเขากล่อง
อ้าว
ของทาน
ดำค่ะ
ไม่ออกยันเดี๋ยวขอจีเจ้านั่งอยู่ไสเดี๋ยวขอจีนำไป
วันนี้ ได้สมโภชให้ทาน
<laughs> บัดสิว่าบ่อยากเข้ากล้อง
นะ
ไม่เจ็บไม่ขอกล้องไม่ได้แดกขอกล้อง
บัดสิว่าเล่นโซเชียลอยู่นั่นนะ
ค่ะอีแม่
นะครับที่มาแล้ว
ข้าวเหนียวลงท่านข้าวเหนียว
คุณแม่
ปั้นเขาห้องไม่ได้กินน้ำบอก บ่มีค่ะ กำคือกัน
เนี่ยกินไปหาลงขั้วบุละเด้อ <laughs> บรรยากาศครับผม
คุณแม่อะไรคะ
วันนี้มารอลงขั้วลงท่าน <laughs> โอ้ยเอาพี่อะไรเห็นบ่
แม่พรใจทอง 20 บาทของแม่พร
เขากำบ่ได้ ใส่อีหยังเขาเดียว
30 บาทของแม่พรใจทอง
ข้าวกำสดๆ
ค่ะ บ่ได้ใส่
แม่พรใจทองรับของสำรวจไปนะ
บรรยากาศครับผม โอ้ไม่ออกนึกว่าสิบ่มีไม่ออกไม่ออกขึ้นหลายแต่ส่วนพี่
แม่พรใจทอง 30 บาทต่อยอดเพียงใจและครอบครัวและแม่พรเด้อ
<laughs> ไม่ออกหลายครับผมทั้งพี่
แม่พรบ้านไหนแม่พร บ้านบัวบุ
บรรยากาศลงท่าน
บัวบุไกลเกลี่ยมากไกลเนาะแม่หยังคะ
ข้าวเหนียว ข้าวเหนียว ข้าวกำ
แม่อ่อนสามบ้านไหนแม่ยาย
<laughs> บรรยากาศครับผม
แม่บอนค่ะ
ห่อน
แม่อ่อนสาเด้อแม่บอนเนาะ
คนไทยกับห่อนอยู่เด้อ
20 บาทเอาเก้าอี้นั่งเลยลูกเก้าอี้นั่งเลยแม่อ่อนสา1 20 บาทต่อยอดเพียงใจเป็นเจ้าภาพเจ้างานเจ้าทานบริจาควันนี้สาธุเด้อแม่อ่อนสาเฮาเด้อ
เดี๋ยวเราไปไทยพอภาพบรรยากาศลงท่านบ่เนี่ย
อดีตพระเจ้าชั่วคราวมาได้เลย นางนัทนิ
มารอลงท่านครับผม
นัทนิสมจีนนางนัทนิอยู่บ้านไหนค่ะ
เชิญอย่างนี้ซุปบักมี่ โอ้
ไปนักชนิดสมอิน
นี่เหรออาจารย์เอ๋ย
มาเอาบุญกับต้องเอียนทั้งกายทั้งใจ
คุณนักชนิดสมอิน
อันเขาชี้ขอ
50 บาทค่ะ
หมดสักคนค่ะ
คุณนักชนิดสมอินค่ะ
โอ้ เด็กๆบ่
เอา 60ขนาดนี้ไม่มีปัญญานะบ้านห้วยไร่นะนักชนิดสมอินเด้อเอาของจำด้วยนะ
บรรยากาศ 19 มาเราลงทานลงทานลงทานลงอันนี้ลงทานวัดครับผม
นานิดนานักนิดสมอินบ้านห้วยไร่ต่อยอดเทียนชัย60 บาทและครอบครัวด้วยนะนั่นเนาะอาจารย์จะมีลูกเต้าเบาง่ายๆฟังพวงเด้อนานาเด้อน่าจะมีบุตรดีบุตรตาบางนอนสอนได้
มาเลาะกรรมการครับ
เนี่ยบัญญัตินามสกุล นามสกุลอย่างแน่
มาเลาะกรรมการวัด
แม่บัญญัติศรีท่านจันทร์และครอบครัวนะครับแม่บัญญัติศรีท่านจันทร์100 บาทแม่บัญญัติก็จะมาแบบนี้ นอนในเนาะอาแม่บัญญัติศรีท่านจันทร์ต่อยอดเทียนชัย100 บาทในบัญญัติเด้
ขออนุญาตถ่ายคลิปครับผม
ออายุวันนาสุขาภาลาอายุเจ้าให้จะมียังมันพันปีคำหลวงแม่บัญญัติ
พล คณะกรรมการวัด
ถ้าจำเด้อท่านประกอบสัพพโสสัพพโรคตามป่าไม้